อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
สวัสดีครับ FUJIFUJISAKI เพื่อนๆเคยเวียนหัวไหมครับเขาบอกว่าในโลกนี้ใน 4 คนจะเป็นโรคเวียนหัว อาจจะเมารถหรือเวียนหัวแล้วรักษาไม่หาย มีหลายคนรู้เหตุผล และบางคนไม่รู้เหตุผลไปหาหมอกินยาก็ไม่หาย และบางคนเป็นโรคเวียนหัวมา 27 ปี ไม่รู้จะรักษายังไง หมดหนทาง แต่มีคุณหมอคนหนึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น เขารู้วิธีการรักษาการเวียนหัวแบบง่าย ๆ เลย และมีผลวิจัยที่เอามาเปิดเผยให้กับชาวโลก รู้วิธีการรักษา เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่หรือคนรักของเราหรือคนชราถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะครับ มันคืออะไรและวิธีการรักษารักษายังไงแบบง่ายๆเลย ไปดูกันเลยพร้อมไหมครับ ไปกัน ใน1ส่วน4ของผู้คนคงเคยมีประสบการณ์เวียนหัวกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ เกิดอะไรขึ้น ในกลุ่มคนป่วยเวียนหัวไม่สามารถรู้เหตุผลหรือสาเหตุของการเวียนหัว แล้วเราจะเจอวิธีการรักษายังไงกัน คุณหมอคิตาฮาระได้ค้นพบวิธีการรักษาใหม่ และเปิดเผยให้กับชาวโลกและในวงการแพทย์ตกตะลึงอย่างมาก ก่อนอื่นมาดูอาการของคนที่เป็นโรคเวียนหัว โดยไม่รู้สาเหตุกันก่อนครับ คุณผู้หญิงคนนี้หลังจากที่คลอดลูกแล้วรู้สึกเป็นโรคเวียนหัวโดยไม่รู้สาเหตุ โดยเฉพาะเมื่อดูของเวลามีภาพขยับเขยื้อนอะไรเร็วๆจะทำให้รู้สึกเวียนหัวแล้วเหมือนภาพเนี่ยมันโยกไปโยกมาเวียนหัวมากๆเลยเวลาออกมาเดินข้างนอกในซอยเล็กๆ และออกมาถนนใหญ่ เมื่อเห็นตึกแล้วจะรู้สึกว่าตึกมันโยกไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวารู้สึกเวียนหัวมากๆเลย พอเวียนหัวหนักขึ้นก็จะรู้สึกว่าปวดหัว แล้วก็อยากจะอ้วกมากเลย รู้สึกทรมานมาก และเพื่อนๆก็เห็นถึงความทรมานในที่สุดไม่ชวนออกไปเที่ยวไหนเลย ก็เลยไม่มีเพื่อนเลยค่ะป้าคิทาร่าเป็นโรคเวียนหัวมา 27 ปี ไปหาหมอหลายแห่งไม่เคยหายมาก่อน และไม่รู้สาเหตุของการรักษาด้วยว่าเป็นเพราะอะไร มาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนาราโคกุริสึอิกะไดงากุฮุซกุเบียวอินคุณหมอคิตาร่าเป็นคนค้นพบวิธีการรักษาแบบใหม่ โดยในโลกนี้ยังไม่มีใครเคยรู้มาก่อน เมื่อค้นพบวิธีการรักษาก็ได้รับรางวัลต่างๆ มากมายจากต่างประเทศ ท่านถูกเรียกว่า Legend Doctor คุณหมอในตำนาน ที่ผ่านมาท่านเสียใจที่พยายามรักษาคนไข้บางคนแต่ไม่หาย ท่านก็เลยพยายามพยายามพยายามที่จะหาวิธีและหาเหตุผลของการป่วยในครั้งนี้ หนึ่งในการเวียนหัวมันก็คืออวัยวะที่อยู่ในหู มันจะมีหูชั้นในชื่อไนจิก็จะมีเขาเรียกว่าซังกังคิกังครับคือ 3 อย่างเนี่ยจะทำให้เป็นตัวพยุงตัวไม่ให้ล้ม หรือเป็นตัวที่ทำให้ balance ก็คือสร้างความสมดุลของร่างกาย ในหูชั้นในนี้มันจะมีหินที่อยู่ในหูเพื่อรักษา balance ครับเกิดปัญหาอะไรสักอย่างมันทำให้โยกไปแล้วทำให้หินที่อยู่ข้างในเนี่ยนะเข้าไปในซังกังคิกังในอวัยวะส่วนนี้จะทำให้การ balance ไม่ดีทำให้เกิดการเวียนหัว เหตุผลของการเวียนหัวนะครับมันจะมีหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องหินในหู หรือเกี่ยวกับเรื่องเมนีเอรูเบียวนะเป็นอีกโรคหนึ่งนะครับและหนึ่งในนั้นตรง 10%นี่แหละครับคุณหมอส่วนใหญ่จะไม่รู้เหตุผลว่าเพราะอะไรถึงเกิดการเวียนและการตรวจธรรมดาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะไม่รู้การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติ เลยไม่รู้ว่าอะไรเปลี่ยนแปลง ทางคุณหมอก็เลยสร้างศูนย์บริการรักษาการเวียนหัวในปี 2016 คุณหมอก็จะมีการตรวจคนไข้ประมาณ 20 กว่าชนิดว่าเกิดอะไรขึ้น เหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดเวียนหัว หรือการ balance สมดุลของร่างกายไอตาหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นตาเป็นอะไรหรือสมองเป็นอะไรหรือเปล่า และเมื่อเดือน 6 ปีที่แล้ว ท่านได้ค้นพบและวิจัยออกมาว่ามันเป็นเหตุผลเพราะอะไร คนไข้คนนี้มารับการรักษาจากคุณหมอกิตาฮาร่าดู จะรักษาหายได้แค่วิธีง่ายๆอย่างนี้เหรอ ตกใจมากเลย มันง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอครับ งั้นขอมาดูที่บ้านของคุณซาสกิคนไข้ว่าเธอรักษายังไงมาดูกัน เธอบอกว่ารู้สึกดีขึ้นเยอะ ไม่เคยรู้วิธีการรักษาอย่างนี้มาก่อนเลย ฉันป่วยมาต้อง 27 ปี แล้วมันหายได้โดยวิธีนี้เองเหรอโชคดีและดีใจมาก และเวลาผ่านไป 1 เดือน เธอออกไปเดินข้างนอกไม่รู้สึกเวียนหัวแล้ว แล้วก็ออกมาเดินเที่ยวได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ธรรมดาแล้วจะมีหินติดอยู่ที่นี่ จะลุกนั่งหรือจะโยกไปโยกมา มันก็ไม่น่าจะหลุดใช่ไหมครับ แต่พออายุมากขึ้น มันก็จะมีโอกาสที่มันจะหลุดออกมาได้ เมื่อมันลอกออกมาแล้วเมื่อเรานอนหลับเอียงหัว มันก็จะเข้าไปในสังกังขี้กังตรงนี้ หลังจากนั้นคนไข้ก็จะมีหินที่กลิ้งอยู่ในหูทำให้รู้สึกเวียนหัวขึ้นมาได้ วิธีการรักษาของคุณซาสกิก็คือมาที่ห้องแล้วมาที่เตียงแล้วเตรียมอะไรในการนอนเตรียมผ้าห่มซ้อนกันไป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  นั่นคือการยกหัวนอนแล้วมันจะแก้ไขได้เหรอใช่ครับวิธีการยกหัวนอนประมาณ 45 องศาถ้าเป็นไปได้นะแล้วการยกหัวนอนมันแก้ไขปัญหาหินอะไรได้จริงเหรอช่วยอธิบายลึกๆหน่อยมาอธิบายอีกรอบหนึ่งเมื่ออายุมากขึ้นหินที่เคยติดอยู่ที่สังกังข้างมันจะไหลเข้าไปในตรงนี้นะครับทำให้เวียนหัวเกิดขึ้นมาได้ เมื่อเวลาเอียงหัวหินมันก็จะตกเข้าไปในต่างๆ นี้ทำให้เกิดเวียนหัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นการยกหัวนอนแบบนี้จะทำให้หินนี้พยายามตกน้อยลง ตกน้อยลง และเมื่อยกหัวนอนนานๆหินที่ติดอยู่แถวนี้นะฮะเวลาผ่านไป 1 เดือน มันก็จะถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกายแล้วมันก็หายไปแบบนี้ มาดูกราฟการรักษานะครับรักษาคนไข้ 44 คน แล้วเขาไม่เคยรู้วิธีการแก้ไขมาต้องนานหลายปี แต่พอมาใช้วิธีการยกหัวนอนแบบนี้จะทำให้หายจากการเวียนหัวอย่างมากเลยครับดีมากๆ และที่ผ่านมาคุณหมอส่วนใหญ่รักษาโดยการให้กินยา ในการกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายทำให้ร่างกายทำให้ตับทำให้ไตเสียด้วย กินยาไม่ใช่วิธีการรักษาที่ดีอย่างเดียวครับ ต้องรู้วิธีการรักษา รู้วิธีการรักษาที่ถูกและคุณหมอส่วนใหญ่ก็ไม่รู้วิธีการรักษาโดยการยกหัวนอนแบบนี้ ผมก็เลยได้เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับวงการแพทย์ได้ขอย้ำสำหรับคนไข้ที่ไปโรงพยาบาลไปหาหมอแล้ว หมอบอกว่าไม่รู้สาเหตุของการป่วย ไม่รู้สาเหตุของการเวียนหัว ลองมาใช้วิธีนี้ดู ถ้าเป็นไปได้ให้ยกตัวนอน 45 องศา แต่ว่ายกทันทีเลยจะทำให้นอนหลับยาก เพราะฉะนั้นค่อยๆ ยกความสูงทีละ 1 องศาไปเรื่อยๆ จนชินกับการนอนให้ได้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งยกตัว 45 องศาทันที เดี๋ยวจะนอนไม่หลับ ถ้าสำหรับคนนอนไม่หลับลองใช้ความสูงชันระดับหนึ่งก่อน ยังไม่ต้องสูงมากก็จะแก้ไขปัญหาได้เช่นกันครับทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย ถ้าลองมาแล้ว 1 เดือนและรู้สึกดีขึ้น ก็ลองยกระดับมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าลองแล้วแก้ไขปัญหาไม่ได้ ลองไปปรึกษา คุณหมอดูนะครับ เรื่องปวดหัวยังมีอยู่อีกตอนหนึ่งตอนนี้เป็นตอนที่สำคัญเป็นตอนที่ละเอียดเลยปวดหัวมีแบบเส้นเลือดขยาย มีแบบเส้นเลือดตีบด้วย บางอย่างต้องประคบด้วยน้ำเย็น บางอย่างต้องประคบด้วยน้ำร้อน เคยรู้มาก่อนไหมครับ ความรู้นี้ถ้าเรารู้ครั้งเดียว เราจะรู้ไปตลอดชีวิต เพราะเรื่องปวดหัวเราจะหนีไม่พ้น น้อยคนมากที่เกิดมาไม่เคยปวดหัว ถึงเวลาปวดหัวจริงๆ คุณจะไม่รู้วิธีการรักษา แต่ถ้ารู้มันจะดีต่อชีวิตคุณขนาดไหนครับ แล้วไม่ค่อยมีคนสอนอย่างละเอียดนะครับ ใครบ้างที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องปวดหัวบ้างครับ ตอนนี้ผมพูดมายาวแล้ว ถ้ารู้ประมาณหนึ่งก็โอเคครับ แต่ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้ ผมจะให้ vdo ฟรี ย้ำครับ ให้ vdo ฟรี แต่เพื่อนๆต้องมาเป็นเพื่อนของผม กติกาให้เพื่อนๆกดอยู่ 3 ปุ่มครับ ข้างล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไป 2 กดเพิ่มเพื่อน 3 กดแชท แล้วจะมีข้อความให้เพื่อนเติมเข้าไปในข้างล่างว่า ขอ vdo ฟรีเรียนรู้เรื่องการปวดหัวและวิธีการรักษาแบบญี่ปุ่น แล้วผมจะส่ง vdo ฟรีให้เพื่อนๆครับ และเวลาเขียนมานะครับให้ตรงกับคำพูดที่ผมบอกไปนะครับ ไม่งั้น AI จะส่งให้ไม่ได้นะครับ อย่าส่งรูปมาครับ แล้วเจอกันในวิดีโอครับ